ยังคงเป็นปริศนาต่อไป ดังสายฟ้าผ่าตรงกลาง เพจของก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาอีกครั้งเมื่อมีการปิดเพจของก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี โดยในประกาศดังกล่าว กล่าวว่า เรียนสมาชิกและผู้ติดตาม แฟนเพจ Facebook กลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี ตามที่แฟนเพจ Facebook กลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณีได้ทำหน้าที่ในการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ข่าวสารภารกิจของเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี ตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน พ.ศ. 2563 นับจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา 8 เดือนเต็ม ประเด็นสำคัญเพจดังกล่าวมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ประมาณ 61,010 คน ซึ่งเพจกลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี ถือเป็นกลุ่มที่มีข้อมูลที่น่าเชื่อถือรวมถึงภาพข่าวที่คมชัดและสะดุดตา โดยเฉพาะจุดเด่นคือก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณีในแต่ละภาพข่าว โดยประเด็นหลักสำคัญของกลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี ที่ประกาศเกี่ยวกับการปิดเพจดังกล่าวว่า คณะผู้ดูแลต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ให้ความสนใจติดตามข่าวสารผ่านแฟนเพจเสมอมา ซึ่งคณะทำงานมีความซาบซึ้งอย่างมากที่ได้รับไมตรีจิต อันงดงามจากทุกท่าน ทั้งนี้ตลอดเวลาทำหน้าที่ในการเผยแพร่ ขอเรียนว่าคณะทำงานได้ทำด้วยความตั้งใจจริงและจงรักภักดีเสมอมา แต่เนื่องจากปัจจุบันได้มีการเปิดช่องทางเพื่อติดตามภาพข้อมูลข่าวสารของก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และเพื่อป้องกันการสับสนในการติดตามข้อมูลข่าวสาร จึงมีความจำเป็นที่จะต้องขออนุญาตปิดการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ ในส่วนของแฟนเพจนี้ทั้งหมด นับตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ 27 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ทั้งนี้สมาชิกและผู้ติดตามสามารถบันทึกรูปภาพต่างๆที่ปรากฏในแฟนเพจเพื่อเก็บไว้ได้ตามอัธยาศัย ขอขอบพระคุณทุกท่านเสมอมา และต่อจากนั้นก็มีตัวหนังสือขึ้นมาว่าเรารักท่านเจ้าคุณ โดยภาพชุดที่เผยแพร่ในเพจกลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าพระศรีนาถพิราชกัลยาณี เป็นภาพที่ไม่เคยเผยแพร่มาก่อน และพาดพิงถึงคำของพระที่ว่า ไว้วันก่อนเรื่องสวดมนต์ส่วนตัว เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 เป็นภาพของในหลวงรัชกาลที่ 10 และก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี ฟังธรรมวันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 เพจดังกล่าวซึ่งมีผู้ติดตามเกือบแสน ถือเป็นเพจที่เป็นกระบอกเสียงและคอยเชียร์ท่านเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณีให้ดูสวยดูดีดูเด่นเป็นสง่า การถูกสั่งปิดเพจที่ดูเด่นดังและมีผู้ติดตามไม่น้อยขนาดนี้ถือเป็นเรื่องไม่ธรรมดา โดยสื่อต่างๆยังวิเคราะห์กันว่านี่คือศึกในวังหลวงที่ยังครุกรุ่นอย่างต่อเนื่อง รวมถึงสถานการณ์งอนแง่นทางด้านเสถียรภาพของพระมเหสีรองอย่างก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี